Smart Trade กับ Classic Gold โทร 026180808
มาพูดคุยกันครับกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท Classic Gold Futures จำกัดครับสวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีค่ะคุณบรรพต
ครับดูเหมือนว่าราคาทองคำในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเป็นทิศทางของแรงขายออกมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับประเด็นในเรื่องของความวิตกกังวลหรือว่าความกลัวว่ารัฐบาลหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐนั้นจะยุติการใช้มาตรการแบบผ่อนคลายภายในช่วงของปีนี้เนี่ยมันรับรู้ข่าวเข้าไปในส่วนของราคาทองคำเนี่ยหมดแล้วหรือยังครับ
ค่ะสำหรับข่าวตรงนี้นะคะก็อย่างที่ทราบกันว่าวันก่อนราคาทองคำก็ทำให้ปรับตัวลงไปถึงระดับ 1,625 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะแต่ว่าจะเห็นได้ว่าวันศุกร์นะคะหลังจากการประกาศอัตราการว่างงานของสหรัฐนะคะที่มีการสูงขึ้นเล็กน้อยนะคะที่ 7.8% ซึ่งตรงนี้ก็ผิดไปจากที่คาดการณ์นะคะตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าก็ทำให้ ราคาทองคำนะคะก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะแล้วก็ดีดตัวขึ้นมาได้ก็สามารถปิดได้เกือบระดับ 1,650 เหรียญ US ดอลลาร์ในวันศุกร์นะคะแล้วก็จากตรงนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่านักลงทุนก็ยังคงกังวลนะคะว่าสถานการณ์ของการจ้างงานสหรัฐที่อาจจะชะลอตัวอีกครั้งนะคะตรงนี้ก็เลยทำให้ราคาทองคำก็เริ่มมีแรงบวกเข้ามานะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยโดยภาพรวมนะคะก็จะต้องติดตามตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอย่างต่อเนื่องนะคะรวมถึงประเด็นทางด้านการขยายเพดานหนี้ของสหรัฐต่อนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะเพราะว่าก็ยังไม่มี การเอาเข้ามาเจรจาอย่างชัดเจนนะคะตรงนี้ก็ยังเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำก็เคลื่อนไหวกรอบแคบๆนะคะแต่ว่าโดยภาพรวมในช่วงนี้หลังจากที่ราคาทองคำไม่สามารถยืนเหนือระดับ 1,660 เหรียญ US ดอลลาร์ได้นะคะก็ทำให้ภาพรวมราคาทองคำก็ยังเป็นลบนะคะแต่ว่า ต้องดูว่าอย่างวันนี้นะคะถ้าเกิดราคาทองคำสามารถสร้างฐานที่ระดับ 1,640 เหรียญ US ดอลลาร์ได้นะคะก็อาจจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านอีกครั้งที่ระดับ 1,663 เหรียญแล้วก็ที่ระดับ 1,675 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะแต่ว่า ถ้าเกิดราคาทองคำนะคะหลุดบริเวณ 1,640 ลงมานะคะก็อาจจะมีการลงมาทดสอบบริเวณ 1,635 เหรียญ 1,625 เหรียญได้อีกครั้งนะคะแต่ว่าภาพรวมของสัปดาห์นะก็ยังมองว่าราคาทองคำก็น่าจะเคลื่อนไหวในกรอบ 1,625 เหรียญจนถึง 1,695 เหรียญอยู่นะคะก็ต้องดูว่าช่วงนี้เนี่ยราคาทองคำก็ถือว่ายังไม่ได้มีปัจจัย ที่จะเข้ามาสนับสนุนแล้วก็ผลักดันให้ราคาทองคำขึ้นไปทดสอบแนวต้านอีกครั้งได้นะคะแต่ว่า ต้องติดตามทางด้านการประชุมของทางธนาคารกลางยุโรปด้วยนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อเนื่องนะคะเพราะว่าจะเห็นได้ว่าค่าเงินยูโรนะคะก็อาจจะมีการแข็งค่าขึ้นมาบ้างตรงนี้ก็เป็นปัจจัยบวกกับราคาทองคำบ้างจากการมีการคาดการณ์ว่าทาง
ครับ
ECB นะคะก็อาจจะยังไม่ได้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมในวันพฤหัสนี้นะคะก็ต้องติดตามกันต่อเนื่องว่าในวันพฤหัสนี้จะมีมาตรการอย่างไรออกมาจากทาง ECB หรือไม่นะคะแล้วก็ส่งผลให้ค่าเงินยูโรเป็นอย่างไรนะเพราะว่าราคาทองคำก็ค่อนข้างเคลื่อนไหวตามค่าเงินยูโรส่วนหนึ่งด้วยค่ะ
ครับผมแต่ว่าบางช่วงบางตอนในช่วงของ3วันก่อนหน้าเนี่ยไปทำโลแถวๆ 1,625 เหรียญ79 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ถ้าหากว่าดูเป็นภาพ week รายสัปดาห์เนี่ยก็จะเห็นว่าราคาทองคำเองจริงก็มีทิศทางของการปรับตัวลงมาหลายสัปดาห์ติดต่อกันแล้ว ถ้าให้ประเมินดูณวินาทีปัจจุบันเนี่ยนะครับ คุณณัฐเนี่ยมองว่าทิศทางของราคาทองคำเนี่ย เขาจะเล่นเป็นฝั่งขาลงแล้วหรือยังฮะ
ค่ะก็อย่างที่บอกว่าในภาพรวมตอนนี้นะคะก็ยังสัญญาณก็ยังเป็นลบอยู่นะคะก็ถือว่าเป็นลักษณะ sideway down อยู่นะคะแต่ว่าก็ต้องดูว่าถ้าราคาทองคำเนี่ยอย่างที่บอกว่าตอนนี้เราให้แนวรับที่ระดับ 1,640 เหรียญก่อนนะคะถ้าเกิดว่าสามารถวันนี้สามารถประคองตัวเหนือระดับนี้ได้นะคะก็อาจจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านอีกครั้งนะคะแต่ว่า
ครับ
ภาพรวมโดยภาพรวมนะคะก็ยังเป็นลักษณะ sideway down ก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงนะคะแต่ว่าก็อยากจะให้ดูฐานที่สำคัญที่ระดับ
ครับ
1,625 เหรียญค่ะ
จะเป็นเหมือนปีที่แล้วไหมครับที่ดูเหมือนว่าทิศทางของราคาทองคำนั้นจะไปได้ในช่วงแรกแต่ว่าพอดูภาพรวมของตลอดทั้งปีถ้าหากว่าท่านไหนถือมาโดยตลอดไม่ได้ขายเลยเนี่ยกลายเป็นว่าได้กำไรค่อนข้างน้อยภาพมันจะเป็นลักษณะดังกล่าวไหมฮะ
ค่ะสำหรับปีนี้นะคะก็ภาพรวมต้องบอกว่าปัจจัยที่ยังไม่ชัดเจนก็ค่อนข้างมากนะคะเพราะฉะนั้นก็แนะนำนักลงทุนก็ซื้อขายอาจจะระยะสั้นก่อนนะคะก็คืออย่างแนวต้านเป้าหมายของปีนี้เราก็ยังมองที่ระดับ 1,800 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะก็ยังไม่ได้มองสูงกว่านั้นนะคะก็ยังให้แนะนำนักลงทุนนะคะก็
ครับ
ทยอยขายบริเวณแนวต้านหลักๆนะคะเพราะว่าปัจจัยลบในปีนี้ก็ยังค่อนข้างมากนะคะโอกาสที่จะปรับตัวลงก็ยังมีนะแต่ว่า แนะนำอย่างช่วงนี้นะคะก็นักลงทุนโอกาสที่มันจะปรับตัวลงก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้นักลงทุนลงทุนระยะสั้นก่อนนะคะส่วนนักลงทุนที่จะสะสมระยะกลางระยะยาวอาจจะเข้ามาทยอยซื้ออีกทีเวลาราคาทองคำมีการปรับตัวลงมาแรงๆค่ะ
ครับ ครับผมได้ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณณัฐครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับนั่นคือภาพรวมนะครับสำหรับมุมมองและก็ความคิดเห็นของนักวิเคราะห์นะครับจากทางฝั่งของ Classic Gold Futures คุณณัฐฑี จุฑาวรากุลนะครับ